รักแท้ มอบไว้ แด่ตัว
เสียงใคร
โอ้โห
เฮ้ยคงทำเลยถ้าจะพ่อกูแล้วล่ะ
อีเหี้ยหน้าสวดยักษ์เหลือเกิน แม่ แจ่มเลยอย่างนี้ เดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวเจอกู
เกิดอะไรขึ้น
แผ่นดินไหวแล้วเหรอวะ
แผ่นดินไม่ไหว
ขอบคุณแม่อาขอบคุณพี่เอียงนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณ
กูตกใจเลย
นี่มันเกิดมันทำแน่แน่
ป้าแจ๋ว
เดี๋ยวเจอ
โอ้ที่รักจ๋าเป็นอะไรจ๊ะ
หัวคอ
มีอะไรหรือเปล่า
ขวัญเสียขวัญ ว่าเมียขวัญว่าตกเครื่องบิน
ฝันว่าตกเครื่องบิน
ไอ้มิ้น
ทำไม
เมียเวียนหัวตุบตุบตุบเลยเดี๋ยวเมียมาเดี๋ยวเมียมา
ไปไหน
เมียไปซื้อเป๊ปซี่กินก่อน
ไปเดียว โอ้โห
เป็นอะไรอ่ะ
แม่ เฮ้
เมียไปซื้อน้ำกินเฉยๆ
แหกถึงจมูกเลยนะ
เป็นไรหรอ ไปซื้อน้ำกินนะ
รีบไปรีบมานะ
เอาวันนี้นางไม่ปวดเยี่ยวเหรอ
ฮะ
อ้าวก็สิ
กูลืมเรื่องว่าเนี่ยพูดอะไรกู
ไม่ลืมไม่ลืม
รีบไปรีบมานะ
เจอหัวใจเดี๋ยวเมียเอารองเท้าเมียก่อนค่ะ
นี่ข้า ตรงกูชัดมาก
เล่นเห็นทั้งนมเห็นทั้งเป้าเลยห่า
มึงก็ตาดีเลย
ช่างแม่งเรื่องของใช้แล้วมึงจะไม่เสียใจเลยตายก็ไม่ไฟมึงจะดูไหมล่ะ
เอามาสิมา มาสิมึงมาสิ มา
หาเรื่องไม่ใช่เรื่อง
ทำไม
จะไม่ตายก็มองใหญ่
ตายว่าอะไร
ตายก็ความเหม็นไง
เฮ้ย
โอ้โหไอสัตว์ยิงจิ
พ่อเดี๋ยว
ยิงจิแม่ง
โอ้ ขนไม่ไปแล้วมั้ง
มาโอ้
แม่เดี๋ยวกันนี่หนูเล่นลิเกมาทั่วประเทศเลยนะไม่เคยมีใครเอาปืนกล้ายิงจิ๋มหนูเลยนะ จำไว้เลยนะ
อย่างกับลานมัน
ใหญ่
ใหญ่เลย
เหม็นที่หาย
แล้วเหม็นไหมด้วย
รีบไปรีบมานะจ๊ะ
เจ้าพ่อจ้า
พวกไม่ไปง่าย
และหาคนถูกใจกูมาซะด้วย
ใคร
ส้มจ๋าสิ
ๆเอ้ย
พ่อ
จะมาทำไม
พ่อ
ไอ้ก้ามึงเจอพ่อแล้ว
พ่อ พ่อจริงๆด้วย ก้ามาตามหาพ่อ
สถานที่นี้ไม่ปลอดภัย อย่าเพิ่งใช้เวลานี้ แล้วเจรจา ออกไปจากตรงนี้เสียก่อน รีบออกไป
พ่
เชื่อข้าเถอะ
อกลับไปกับก้าเถอะพ่อ
รีบไปก่อนที่ตระเปียฟ้าจะกลับมา
ไม่มีทางถ้าพ่อไม่กลับกล้าก็จะไม่ไป
กลับไป
พ่อ
กลับไปก่อน
ไม่ได้
กลับไป
ไม่ได้พ่อกลับไปกับผม
หยุดนี่มันคือใครอ่ะ บอกว่า มันคือใคร
หน้าเหมือนพวกเฟอร์บี้อะ
เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆไม่มีอะไร
มันจะเจ็บ ยังไงยังไงยังแอบฮะหรือว่าจะเป็น โอ๊ยพ่อเดี๋ยว
อะไรวะ
ไม่ต้องตกใจนะอันนี้เขาเรียกว่าตอแหลลงหลับ มันคือใคร
ไม่มีอะไร
ขอโทษนะครับ พอดีว่าผมมาตามหาพ่อ
พ่อคือ อยู่ที่นี่เหรอ
จริงๆแล้วเขาไม่ใช่คนที่นี่หรอกครับเขาเป็นคนพื้นแผ่นดินลานาไทย แต่เพียงว่าเขาเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่
และคนไหน
พ่อผมชื่อพญาเวงแก้วคนนู้นครับ
เสียใจ คนนี้ไม่ใช่พญาเวียงแก้ว นี่คือขุนวังมังนางต่างหาก
ถ้าคุณไม่เชื่อคุณลองถามเขาดูก็ได้
ยังไม่หยุด นี่ไปกินอะไรมาเนี่ยเขาใส่อะไรในก๋วยเตี๋ยวไก่ให้กินวะเนี่ย
ก็อยู่ดีๆหนูว่าอยู่เนี่ยหนูไม่อยู่อะโทรไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่ที่ใต้ถุนหลวงพ่ออะแล้วแม่ทำยังไงเนี่ยหนูตอแหลก็คือ มันเป็นใครรู้จักไหมตอบมามีเหตุผลดีๆรู้จักหรือเปล่า
บุรุษหนุ่มผู้นี้ ข้าพเจ้าขุนวังมังสลาย ไม่รู้จัก
พ่อ
เป็นยังไง ใจเย็นๆนะคะคุณหญิง สมน้ำหน้า สมน้ำหน้า
นี่อะไร
สมน้ำหน้า
โอเคโอเค
เหรอ
ไม่ต้องล้างไม่ต้องล้าง
สุ
สมน้ำหน้า กูบอกแล้วใครมีเรื่องกลัวจุกทุกคนอ่ะ
เดี๋ยว
มันจะโดนลงโทษ
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยสองรอบแล้ว มันไม่ดังใช่ไหม ไม่ดังได้ยังไง
เอางี้กูไม่ใช้แล้วตัวเนี้ยเดี๋ยวจะตัดติดกูไม่ใช้กูยืมไมค์มึงหน่อย แต่ฉากกูร้องด้วย รู้เรื่องเปล่า
แน่แน่ ร้องไหม
ไม่ใช่อย่างนี้กูร้องเอง
ฮัลโหล
นั่นแต่งตัว
ขอยืมไมค์หน่อยนะ
ยังไง
ได้ครับ
เป็นขาไมค์ให้ผมหน่อย
เป็นยังไง
ตัวอยู่ไห
ไม่อยู่นั่น
ตัวอยู่ไหน
ไม่อยู่นั่น
รู้เรื่อง
โอเคครับ
แม่หนีมาทำเบื่อเลยล่ะ
อะไร
เข้าใจไหมเนี่ย
ก็เข้าใจ
ตัวอยู่ไหน
ไม่อยู่นั่น
กูยังไม่ได้ไปเลย
ก็ไม่รู้เห็นเล่นเร็ว
รอบหนึ่ง
จ้ะ
มา ลิงคง ลง กันหา ลงหอย พม่า แต่
ผมจะหมายท้อง
คิดผิดหญิงไทยพัดผม ยืนหน้าไฟ มาลงหอยเหม็นคืน หอยแข้งหอยข้างหอยข้างคืน มาปล่อยให้กูขึ้น
หมดเลย
ไม่ไปไหนแล้ว
ก็ไม่รู้
ก็มึงถืออยู่ไม่ไปไหน
อะไร อะไร ไม่มึงหาย เดี๋ยวกูหาเอง เดี๋ยวกูหาแทนมึงเอง หาแทน ไม่หายเหรอมึงเล่นยังไงไม่หายอ่ะ
รู้แหละโจ้อะ
โหล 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 ไอ้หาคนพิจิตรไม่กิ่งยังไงวะ โหล ฮัลโหลฮัลโหลโอ้โหเพลินดีวะ เอา ไป
พอแล้วเอาไปออกมา
เอาไปออกมา ค่อยๆเดิน
พี่ยุทธก็ดึงออกให้น้องมาหน่อยสิโถแล้วเล่นอะไรไม่รู้เรื่องทะลึ่งตึงตัง
อุ๊ย อ๋อ โอ๊ย
โอ้ย มาปวดขาเลย เฮ้ย
โอ้ย โล่งเลย ลองเช็คดู
ไอ้เหี้ยแล้วใครใช้ต่อทำไม
พวกมึง
เฮ้ยขนาดนั้นจริงเหรอ
มึงไม่เปลี่ยนไปกูจะบอกว่าตัวนี้ที่เข้าไปอ่ะ
ใช่ครับตัวนี้แหละ
เอาไปเก็บเลย
ทำไมอ่ะ โอ้ไม่ใช่เลยมั้ง
โหลดูดังแล้ว
ใช่ไหม
มาโถเอ้ย
ใช่ไหม โอ้ใช้ได้
เดี๋ยวกูใช้กูเอง ตัวนี้แม่ใครนะคืนนี้
พวกมาหนีผม หลงตัณหา หลงหอย พม่ากลิ่นใหม่ ดูแกล้งใจดำจำลูกไม่ได้ ทิ้งถิ่นหญิงไทยทับถม กับมองพวกมือยืนหน้าอ้อย ลุกมา ลงหอยเหม็นคืนหอยแครงหอยครางหอยค้างคืน มาปล่อยให้เขาขึ้นมาโคง พอทิ้งผัดไทยไข่ทอดมาลงหอยหลอด นางรม
รับแล้วมาได้ฟังโมโหขึ้นทางแทนผัว
โอ้โห โอ้โหแหม อีเหี้ยเดี๋ยวพุ่งเหลาแม่งมึง
ได้ฟัง โมโห ผมพาแทนผัว
โอ้โห โอ้โห
โอ๊ย วันนี้ไม่ค่อยมีอยู่ แต่แม่ฟ้าได้ฟังโมโหผมพาแทนผัว ถอดรองเท้าไม่ทันซะด้วย ถีบกูจังเลย
ถีบก็หัวล้านไปแล้ว
ไหนมึงบอกมึงเต้นกูกระทืบมึงไงหนีมา
ว่ามา
ไม่อยากจะทนเพราะคนชั่วมึงมายวนยั่วขยม ก็ของพี่ใหญ่พี่ก็บอกให้หยุดแหมเมื่อคืน ทั้งดูทั้งดม
น่าเกลียด
อุ๊ยโดนจูบ
พูดถึงเรื่องหอย มันคอยกระหาย อยากพาเจ้าไป สดหอย
หวานเจี๊ยบ แลบลิ้น
ดูช่างนั้นรส ว่าโคตรอร่อยรสชาติไม่ค่อยจะขม เพราะชอบหอยกา หกน้ำไปกลอย แต่ชอบไอ้หอย ปากกลม
ถ้าพ่อกูไม่กลับมึงก็ตายเถอะวะหยุด พ่อถอยไป
และส่งท่านผู้ชมที่เคารพรับเรื่องราวจะเป็นเช่นไรสืบต่อไป
อย่าหนีกูนะ
ความสนุกสนานความบันเทิงในชมการแสดงของลิเกแต่เก่งบินได้น้องนายเคียงฟ้า จากคุณ